สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Nexthome Studio นะครับ จะมา สอนการใช้โปรแกรม Cinema 4D นะครับ โดย อันนี้จะเป็นบทแรกนะครับ คือสอนจากเบื้องต้นเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ ก็ นี่เรามาดู นี่คือตัวโปรแกรม Cinema 4D นะครับ ที่ผมใช้คือ ที่ใช้อยู่ตอนนี้คือ Cinema 4D R14 นะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ด้านบน เราจะมารู้จัก หน้าตาก่อนนะครับ หน้าตาของ Cinema 4D นะครับ อันนี้ครับด้านบนนะครับ เราจะเรียกว่า menu bar นะครับ menu bar ก็จะมี เป็น ส่วนที่รวมคำสั่งต่างๆนะครับ ทั้งหมดของ Cinema 4D นะครับ ทั้งหมดก็จะเหมือนกับโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ ก็มีไฟล์ลบอะไรเงี้ยครับ สร้าง รวมทุกอย่าง ก็เดี๋ยวในรายละเอียดเลยเราก็จะมา เล่ากันทีหลังนะครับ แต่นี่คือแนะนำให้ดูก่อน อันต่อไปนะครับ ที่จะแนะนำคือ Command Group นะครับ ตรงนี้นะครับคือ Command Group ก็เป็นที่รวมคำสั่งนะครับ แบบที่ใช้ประโยชน์แบบเร็วๆครับ อันนี้ก็คือ redo กับ undo นะครับ คือสามารถ มาดูอันแรก อันนี้ก็คืออะไร คำสั่ง กลับ แล้วก็ย้อนกลับอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็พวกเกี่ยวกับการ select object การเคลื่อนวัตถุหมุนอะไรนะครับต่างๆนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็น ตัวคำสั่งสุดท้ายที่เราใช้นะครับ อันนี้คือเกี่ยวกับแกนนะครับ แกน x แกน y การใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ render นะครับ ซึ่งเราจะมาคุยกันในช่วง render ช่วงภายหลังนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นส่วนของ object นะครับ ก็ตั้งแต่สร้าง แล้วก็จะไปสร้าง object ต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกการใช้งานเส้นนะครับ เพื่อร่างเส้น อันนี้ก็พวก การปรับ เพิ่ม object นะครับ เช่นแบบว่า ทำ NURBS อะไรนะครับทำเป็น เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวก ปรับแก้ยำ boolean connect object นะครับ symmetry ก็คือสองฝั่งให้เท่ากันนะครับ อันนี้ส่วนนี้จะเป็น ไล่ๆไปนะครับ อันนี้เป็นพวก เดี๋ยวเรารายละเอียดทีอันนี้แนะนำเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็ background ฉากหลังท้องฟ้า นี่พวกกล้อง ส่วนนี้ก็พวกไฟนะครับ รวมๆนี้ก็คือจะเรียกว่า command group นะครับ ต่อไปมาที่ ตัว Object Manager นะครับ Object Manager เนี่ยครับ ก็ จะเป็นการ ทำเกี่ยวกับวัตถุ จะเป็นตัวที่เป็นเหมือน directory ของวัตถุนะครับ เพื่อให้เราสามารถรู้ว่าวัตถุตัวนี้คือตัวไหน อันนี้สัมพันธ์กับอันนี้หรือไม่อะไรครับ เช่นสมมตินะครับผมสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา สร้าง กล่องขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ก็จะมาขึ้น ที่นี่ก็คือ เป็นคิวนะครับ ก็คือกล่องตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่เลือกถ้าเราไม่ select มันนะครับ อันนี้คือคำสั่ง select ถ้าเราไม่ select มัน select นอกก็จะไม่เลือก แต่ถ้าเราคลิกเลือกนี้ ก็จะไปเลือกกล่องตัวนี้นะครับ หลักการง่ายๆ ก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ สามารถตั้งชื่อใหม่ได้ เช่น สมมติตั้งบล็อกนะครับ โอเค กล่อง นะฮะ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกรายละเอียด ตัวนี้ก็สำคัญ ตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่า visible นะครับ ก็คือเหมือนว่าตั้ง ให้ไม่ให้เห็นนี่นะครับ เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้คือ ตั้งใช้งานคือให้มัน ในการทำที่หน้าจอเนี่ยครับ ให้มันเห็นวัตถุนะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงนี่คือเราปิดไว้ คือวัตถุยังอยู่นะครับ แต่เรามองไม่เห็น เฉพาะในหน้าจอการทำงานนะครับ โอเค แต่ถ้าอันนี้คือ วัตถุอยู่ แต่เรา render ไม่เห็นนะครับนี่ render จะไม่มี ถ้าลองเปิดนะครับ render นะครับ จะมี อันนี้คือปิดการใช้งาน คือปิดมันทุกอย่างเลย render ก็ไม่เห็น นะฮะ มองก็ไม่เห็น ประมาณนั้นนะครับ แล้วทุกอย่างก็จะเรียงกันนะครับ เช่นเราจะสร้างกี่วัตถุ object ก็ตามนะครับ เนี่ยก็จะเรียงกัน จะไล่ กันไป นี่ครับก็จะเลือก สมมติว่าเราจะใช้ตัว เราจะเอาตัวไหนก็เลือกชื่อมันตามนี้ครับ ก็จะเลือกวัสดุตัวนั้นนะครับ แทงนะครับ ก็เลือก จะกี่วัตถุก็จะไล่ไปทั้งหมด ทุกอย่างตั้งแต่กล้องไฟ ทุกอย่างก็จะไล่มาอยู่ในนี้ ก็คืออันนี้ก็คือจะใช้บ่อย ก็ต้องเรียนรู้ไว้นะครับ ต่อไป อันนี้คือ attribute นะครับ attribute manager ตัว attribute เนี่ยก็จะเป็นตัวตั้งค่าของตัว object ตั้งค่าของสิ่งต่างๆตามนี้นะครับ object หรืออะไรก็ตามที่อยู่ใน การตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็เช่นแบบสมมติว่าเรากล่องนะครับ ตัวนี้มันก็จะบอกว่าตั้งค่าเป็นอะไรเป็นเอ็กซเรย์ให้มันเป็นโปร่งแสง ให้เรามองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังให้เป็นเอ็กซเรย์ แต่เอ็กซเรย์เนี่ยในที่นี้ตัวนี้จะไม่ จะมองเห็นแต่ใน Work นะครับในตัว Workspace นะครับ แต่ในถ้า render มาแล้วก็ยังทึบเหมือนเดิมนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ก็จะ enable เนี่ยก็จะเหมือนกันตั้งค่า นี่สมมติดูที่แท้งนะครับ oil tank นะครับ ถ้าเราตั้ง off on นะครับ ก็จะเป็นเขียวนะครับ off ก็อาจจะเป็นแดง ก็ปกติทั่วไปนะ อาจจะงงๆนิดนึง <laughs> แต่ ไม่ทราบ จะรู้เรื่องไหม <laughs> แต่ก็ โอเค อันต่อไปนะครับ ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็นโคนะครับ โคเนี่ยก็คือการ ตั้ง ตำแหน่งขนาดแล้วก็มุมนะครับ ตัวนี้คือตำแหน่งนะครับ position นะครับ ก็คือ x ตามแกน x ถ้าเราเลื่อนแกน x นะครับ เลื่อนไปตามแกน x นะครับ นี่คือแกน x นะครับ เลื่อนไปตามแกน x ค่าก็จะเปลี่ยนไป นี่ตามแกน z นะครับ แกน z ก็จะเปลี่ยนไป เป็นตำแหน่งในการของจุด ของพื้นที่นะครับ มันจะเป็นจุดตรงกลางนะครับ จุดของพื้นที่ จุดของพื้นแกนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามีแกน y ก็นะครับแกน y ก็จะเปลี่ยนเราสามารถพิมพ์ค่าเข้าไปได้เช่น ก็ได้เลยนะครับ50ก็ เลื่อนได้เลย ส่วน x นี่คือไซส์เป็น สเกลนะครับ คือเราสามารถนี่นะครับ เราจะปรับได้ เดี๋ยวนะ นี่ครับเราก็จะปรับได้ จะให้มากน้อยมาตาม ก็สามารถปรับได้ตามแกนนะครับ ก็คือก็เหมือนกันก็คืออ้างอิงจากแกนตัวนี้นะครับนี่ครับแกนตัวนี้ อยากรู้ว่าตัวไหนก็สีเขียวก็คือ y นะครับ สี z x สี z สีน้ำเงิน z นะครับ สีแดงนี่ x นะครับ จะปรับ แกนต่างๆนะครับ ตรงก็ ทำไว้ที่1นะครับ โอเคนะครับ โอเค ส่วนนี้คือ มันเหมือนการหมุนนะครับ อันนี้เป็น position ของการหมุนนะครับสมมติบอก เดี๋ยวทำ X-ray ไว้ก็ปิด X-ray ไปก่อน ก็ เรามาลองดูนี่ครับ สมมติเราหมุนนะครับ90องศา ตามแกน x นะครับ ก็คือหมุน ตามแกน x นี่นะครับปึ๊บเห็นนะพี่ก็จะหมุนตามที่แกน x นะ ถ้าแกน z นะครับปรับสูง เราสามารถจะหมุนได้50องศา นะครับ ก็จะหมุนตามแกน z นะครับ ตามแกนนี้นะครับ หมุนตามแกนนี้นะครับหมุนตามแกนนี้นะครับ40หรือว่า40หมุนถ้าหมุนตามแกน y นะครับก็คือหมุนตามแกนนี้นะครับ50โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้คือ Object นะครับ คำสั่ง Object ก็จะเป็นรายละเอียดว่ากล่องนี้นะครับจะมีความกว้างเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมมีหน่วยจะมีหน่วยเป็นเซนนะครับอันนี้ก็ สมมติตั้งแล้วก็เปลี่ยนค่าได้เลย 10 เซน 50 เซน สมมติ 20 เซน สามารถใส่ค่าได้ นะครับ ตัว segment ก็คือเหมือนกับว่าอันนี้จะใช้ในตัวที่เราตอนที่เราจะไป สร้างเป็นพวก polygon นะครับ คือ ในแกนในด้าน เนี้ย มันจะมีเป็นรูปตัดสมมติว่าเรา จะอธิบายไง เราจะซอยให้เท่าๆกันนะครับ เป็นส่วนเท่าๆกันนะครับ ตามกี่ส่วนนะครับ คือเป็น segment เป็นส่วนๆนะครับเดี๋ยวลองทำให้ดู ลองเปลี่ยนนี่ก่อน สมมติว่าเอาแกน x นะครับ 2ลอง seg เนี่ยนะครับ จะแบ่งเป็น 2 ส่วนเท่าๆกันนะครับ นี่เอาแกน z 5 ส่วน นะครับก็จะแบ่งเป็น 5 ส่วน นะครับ โอเค นี่ก็จะสามารถปรับไปใช้ ในตอนที่เรา ให้ตัวเนี้ยจาก Object เนี่ยให้เป็น Polygon นะครับ เราก็สามารถจับตัวนี้มันก็จะกลายเป็น1 Polygon เป็นส่วนๆ นะฮะเดี๋ยวทำไปสักพักเดี๋ยว จะเข้าใจมันเองนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้คือดูคร่าวๆก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ Coordinate Manager นะครับ ก็จะเหมือนกับตัวนี้นะครับของ ตัวอะไร attribute นะครับ นี่คือ x เนี่ยครับ จะเหมือนกัน ตัวนี้คือไซส์ขนาดก็ตามนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นเหมือนตัวนี้นี่ตามนี้นะครับเห็นไหมครับจะเหมือนกัน ส่วนนี้ก็ rotate การหมุนนะครับ ก็จะเหมือนกันเลย ตั้งเหมือนกัน ต่อไปก็ อันนี้คือ Material Manager นะครับ ก็คือ เป็นเหมือนกับ อะไรล่ะ เป็นเหมือนกับ ตัว รวบทำเกี่ยวกับวัสดุนะครับ วัสดุต่างๆ ที่เรามีก็จะมารวมอยู่ในนี้นะครับ ก็จะมารวมที่สร้างวัสดุอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น material นะครับ ก็ สามารถใส่ สีอะไรเงี้ยครับ ก็ สร้างขึ้นมาได้ ก็มีการตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะสอนต่อไปเรื่อยๆในเรื่องของ material นะครับ ก็จะมี นี่ก็จะรวมมี material กี่อย่างกี่ชนิดนะครับ ก็จะมารวมอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวพอถึงหัวข้อ material จะอธิบายฟังอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ อาจจะ preview ให้ดูก่อน ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้คือ timeline นะครับ จะใช้ในการที่เป็นส่วนของ animation นะครับ ก็ตั้งแต่ 0 ถึง 90 เฟรมนะครับ เราก็สามารถปรับเลื่อนได้นะครับ รายละเอียดจะอยู่ในตัว การใช้งาน Animation การสร้าง Animation นะครับในต่อไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเฟรมนะครับ ก็คือจะสัมพันธ์แบบนี้นะครับ เช่นแบบตอนนี้ มันจะเริ่มที่ 0 ถึง 90 เฟรมนะครับ เราสามารถเพิ่มได้สมมติเราต้องการให้เป็น 200 เฟรมนะครับ 0 ถึง 100 ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปเนี่ยดูนะครับ นี่เฟรมสุดท้ายก็จะไปอยู่ที่ 200 นะครับ เฟรมแรกอยู่ที่ 0 เฟรมสุดท้ายก็อยู่ 200 ครับ เราสามารถซูมได้โดยกดที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็ซูม ก็เป็นเฟรมไปก็ได้ ก็จะสัมพันธ์กับตัวนี้นะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะของตัว เพ ตัวอะไรอะเล่น ตัว timeline นะครับ ก็จะเป็น playback อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว record timeline นะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์นี้จะดูว่า เราจะเลือก เรียกอะไรอ่ะ คือตอนนี้มันจะมีการตั้งค่า จะเลือกสามารถเลือกเฟรมได้นะครับ ว่าจะเอา เล่นที่ 20 เฟรม per sec หรืออะไรนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งในตอนนั้น เพราะรายละเอียดการทำแอนิเมชันมันจะค่อนข้างเยอะนะครับ มันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ยังไงเอาคร่าวๆไว้ก่อนว่าตัวนี้คือ จะเกี่ยวพันกับตัวการทำแอนิเมชันนะครับ เป็นตัวไทม์ไลน์นะครับ ก็จะเหมือนพวกโปรแกรมต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นคำสั่ง command นะครับ ก็ มีการเลือก เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เกี่ยวกับการ select ตัวนี้เป็น object หรือเป็นโมเดลอะไรเงี้ยก็เป็นเลือก ก็เช่นนี้ครับ ถ้าเราตัวนี้ก็จะเป็น จุด เรา select จุดนะครับ แต่ประเด็นตัวนี้มันยังเป็น object มันเลยไม่ สามารถทำเป็นนี้ได้ เป็นนั่นได้เรา ก็ต้องแปลงให้มันเป็น polygon ก่อน นะครับ เราจะสามารถทำงานที่จุดได้ กด shift นี่ครับ ก็จะปรับ อ้าวตายไม่ขยับ อ้าวทำไมไม่ขยับล่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวกันนะ โอเค นี่ฮะ ก็จะสามารถปรับจุดได้นะฮะ ปรับ อันนี้เป็นตัวเส้นนะครับ เราก็สามารถเลือก select เส้น โอเคเลือก select ก่อน อัน select ก็กด คอค้างไว้นะครับนี่เลือก select เราก็สามารถปรับได้เหมือนกัน ไปตามแกนก็ได้นะครับ หรือจะไปโอ๊ย ผิดอีก ใหม่ โอเค โอเค เดี๋ยวจะเลื่อนปรับ นะครับก็จะเลื่อนปรับได้ โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวระนาบนะครับ ก็จะเป็น ตัวระนาบทั้งระนาบเลย ปรับทั้งระนาบ จะเลื่อนก็ได้นี่เลื่อนเข้าเลื่อนออก ตามแกน โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นเรียกว่าปรับแกนนะครับ เช่นสมมติว่าเราต้องดูจากแปลนนะครับ สมมติเลยว่าอยากให้ center ตรงเนี้ย มันย้ายตำแหน่งนะครับเราก็จะใช้กดตัวนี้ไป เพื่อจะปรับตัว center กลางของตัว material ที่เราเลือกนะครับ หรือตัวส่วนที่เรา select ไว้นะครับ ก็สามารถปรับย้ายได้นะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเลื่อน position จะเลื่อนนะครับ ตำแหน่ง ก็จะเลื่อน นะฮะ เพราะเวลาเราเลื่อน position เราจะเลื่อน เราใช้ตัวตำแหน่งนี้เป็นตัวยึดกลางนะครับ พอจะเข้าใจไหมฮะ <laughs> แล้วก็พอเสร็จแล้ว ถ้าสมมติเราเสร็จแล้วแล้วก็เอาออก ทีนี้ก็เลื่อน แล้วก็เลื่อน ตัวแกนมัน ได้จากที่เรานั้นมา ตัวนี้มันจะดีตรงที่เวลาเราใช้ปรับ ในตัวที่เราต้องการให้ มันทำมุมหรืออะไรเงี้ยครับ เพื่อง่ายต่อการทำงานได้ มันจะมีผลในการที่เราทำ พวก โพลีกอนนะครับ ในต่อไปนะฮะ โอเคส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว texture นะครับ คือทำงานที่ตัว texture นะครับ คือสามารถ move ได้เดี๋ยวใน texture เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงนะครับ ก็ค่ะโอเค ก็ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปต่อไปเราก็จะเริ่มลงรายละเอียดมากขึ้นนะครับโอเคก็คลิปนี้ผมก็ ขอจบก่อนนะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ